นี่ฮะทุกคนเราอยู่ที่กรุงเก่า Traveler Lodge นะฮะ เช้าเช้าอากาศดีมากทุกคนครับ นี่ฮะ ห้องเต็มนะฮะนี่ครับ ถ้าเกิดเราไปเราออกจากกรุงเก่า Traveler Lodge เลี้ยวขวาก็ไปวัดหน้าพระเมรุวังหลวง ก็จะเจอครัววังเอ่อครัวหน้าวัดใช่ไหมทางนี้ฮะ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปประตูแห่งกาลเวลาหนึ่งกิโลทุกคนจ๋า เดินไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอวัดเก่าสองข้างทางงดงาม แล้วก็จะเข้าไปในซอยหน่อยเดียว ก็จะถึงประตูแห่งกาลเวลาก็คือวัดพระงามค่ะทุกคนนี่ค่ะ นอนสบายมากเป็นที่พักที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราไม่ไปเปรียบเทียบกับคนในเมือง แต่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย เดินจากในเมืองมา ก็จะได้บรรยากาศอยู่รอบวัดที่เป็น มงคล ที่เป็นประวัติศาสตร์ เดินไปนิดนึงก็จะเป็นวังหลวง นะฮะหน้าวัดพระเมรุตรงนี้ก็จะไปวัดโคกพญาได้ วัดตะไกรที่เอ่อปรงศพนางวันทองสมัยก่อนทุกคน แล้วก็วัดเอ่อเชิงท่าที่เขาไปถ่ายละครบุพเพสันนิวาสสวยๆมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเคยเรียนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าพระยาจักรีก็เคยเรียนเอ่อบวชเรียนกันอยู่ใกล้ๆ มีอยู่วัดหนึ่งเรากำลังตามหาอยู่ นะฮะแถวๆนี้ซึ่งทั้งสองพระองค์เนี่ยตอนนั้นบิณฑบาตออกมาบิณฑบาตร่วมกันทุกคน ว่าไงลูก คนก็เลยมีหมอดูท่านหนึ่งบอกว่าสองพระองค์เนี่ย อนาคตจะเป็นสองกษัตริย์ ซึ่งก็เป็นจริงค่ะ ทั้งพระเจ้าตากสินแล้วก็ เอ่อเจ้าพระยาจักรีที่เป็นรัชกาลที่หนึ่งในเวลาต่อมาอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะเขาเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกันเนาะสมัยก่อนบิณฑบาตด้วยกันอย่างเงี้ยไปมาหาสู่กันที่วัดเชิงท่านะครับ ทุกคนนี่บรรยากาศเช้าๆเสียงนกเสียงร้องนะฮะ คำขวัญเนี่ยนกเยอะเลยคำขวัญประจำจังหวัดราชนีราชธานีเก่าอู่เมืองอู่ข้าวอู่น้ำแล้วไงต่อทุกคนไปค้นหานะ ที่แน่ที่แน่ ๆ มีคำว่าเอ่ออะไรเกี่ยวกับการกวี เพราะคนกรุงศรีอยุธยาก็จะเป็นแบบเจ้าบทเจ้ากลอนอย่างเงี้ยแล้วก็ใช่ไหม การกวีเหมือนกับเป็นเอ่อ นักกลอนเหรอต้องไปดูนะเออนี่มีที่มา แล้วก็มีลงท้ายว่ามรดกโลกเหมือนกันนะฮะทุกคนนะฮะเป็นเมืองมรดกโลกเมืองประวัติศาสตร์ทุกคน นี่ฮะกรุงศรีอยุธยามีกษัตริย์สามสิบสามพระองค์นะ ใช่ไหมฮะในยุคของเอ่อราชวงศ์อู่ทองสุพรรณภูมิ แล้วก็มาราชวงศ์สุโขทัยแล้วก็ราชวงศ์ก่อนจะถึงบ้านภูหลวงก็คือ ราชวงศ์เอ่อ สมเด็จพระบรมเอ่อราชวงศ์อะไรนะก่อนจะถึงราชวงศ์บ้านภูหลวงอะทุกคนจำได้ไหมอุ้ยแม่น้ำสวยจังเลยทุกคนจ้าเป็นแบบคลองชลประทาน แล้วก็ใครจะทานข้าวเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอาหารตามสั่งแนวก๋วยเตี๋ยวนะฮะมาอุดหนุนได้ทุกคนจ้าบรรยากาศเห็นไหมเดินออกมาจากกรุงเก่าทราเวลเลอร์ริเวอร์ลอจก็จะเจอบรรยากาศเดี๋ยวก็จะวัด หน้าพระเมรุแล้วก็ทางเข้าวัดตะไกรโคกเอ่อโคกพญาที่ใช้สำเร็จเอ่อสำเร็จโทษพระมหากษัตริย์สมัยก่อนเนาะ นะครับ นี่ฮะจากกรุงเก่าทราเวลเลอร์ลอจเราสามารถไปประตูแห่งกาลเวลาสวยทุกคนต้องไปนะ